สวัสดีครับ วันนี้คันไม้คันเบ็ดฟิชชิ่งก็ มาตกปลา ที่พระรามห้าครับผม หมายนี้เคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับผม คราวที่แล้วแห้วครับ อ่าตอนนี้ก็ลง เบ็ดประมาณสิบโมงครับผม ก็ได้ไปแต้มหนึ่งแล้วฮะตะโกกไซแวนครับผม ก็ หมายนี้ก็ ถัดมาจากหมายเดิมนิดเดียวครับ ประมาณ ห้าสิบเมตรครับเดี๋ยวมาดูหมายกันครับผม นี่ครับ หมายพระรามห้าครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม แต่ก่อนตกเนี่ยฮะ ตรงต้นมะพร้าวครับผม นี่ขยับมานิดเดียวครับ ก็ได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับผม เป็นตะโกกไซแวนนะครับ นี่ครับ หมายก็ วันนี้ผักตบ ไม่ค่อยเยอะครับผมน้ำไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเคครับมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้กี่แต้มครับผม หมายพระรามห้าครับ โอเคครับผม บรรยากาศก็โอเคครับวันนี้ แดดกำลังดีครับเอาดึงแล้ว แดด
ได้แล้วมั้ง ได้ตัวนึงตัวที่สอง ได้ ได้แล้วได้แล้ว มาแล้ว
นะครับ
เออว่าแล้ว นิ่งๆไม่ได้
ไซส์สองไซส์สอง
เออ นิ่งๆไม่ได้
โอ้ ตัวนี้ทิ้งลงปุ๊บกินเลยนะ
เออเออ ไม่มันไม่ได้กินไอ้นั่นเนี่ย
กินไส้เดือนตัวเนี้ย
เออ
ตะโกกไซส์แว้นมาอีกตัวครับผม
อืม
กินไส้เดือนครับตัวเนี้ย
อืม
แต้มที่สองครับ
โอ้เลย
เข้าไปเข้าไป ถ้าตีอย่างนี้กินโอเคนะ
อืม
ไอโลไม่มีเหรอ
อืม
แต้มที่สามครับผมใส่แหวน
อืม
เล็กลงมาอีก
อืม
กินต้นไหนไม่รู้เลยนิ่งเลย
อืม อืม
โอเค
มาแล้วนะ ได้หลากหลายเลยแหละ
ดึง
โอ้โห
ลืมเปิดหน้ารอบไว้
อ๋อโหดีนะมันไม่หลุดไป เรือมาอีกแล้ว ได้ไหมได้ไหม
แว้น
โอ้ ตัวเล็กเท่า
ไซแว้น
เท่าตัวเสือ
ตัวไซแว้นครับเล็กลงเรื่อยๆนะ
เท่ากันเลยเท่ากันเลย เนี่ย
มาอีกแต้มครับผม
อืม
กินไส้เดือนครับ
อืม
น่าจะแต้มที่หกครับผม ไซส์
เฮ้ย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ใหญ่หน่อยนึง
ปลากินดีครับวันนี้วัน วันนี้วันพุธครับ วันธรรมดาครับผม คนน้อยหน่อยครับวันนี้ เอา กินครับ ติดกันมา
โอ้โหอันนี้ถี่จังเลย
ได้มาอีกแต้มครับผม
เอออันนี้ไซส์เบอร์เลย
และใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ไส้เดือน กินต่อเนื่องเลยครับ วันนี้ลงเบ็ดสามคันครับผม ปลากินดีครับวันนี้วันพุธครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจเอา กินคู่เลยครับ มาแพ็คคู่เลยครับผม นี่ครับ หลุดครับตัวนี้ โอ้กินดีครับวันนี้ นี่ครับตะโกกไซส์เดียวกันเลยครับผม กินดีครับ ลงแป๊บเดียวครับ โอ้โหกินสองตัวเลยครับ นี่ครับผม น้ำย้อนแล้ว ได้มาอีกแต้มครับผม
ที่ เออ
กินไวนะเนี่ย
เออไม่ถึงไม่กี่นาทีเองกินอีกแล้ว
เล็กลงมาหน่อยนึง
กินยาแก้เนี่ย
โอ้ยหลุดนี่เนี่ย
หลุดเยอะ
หลุดหรือตัวเล็ก ตัวเล็ก
ไหนหาว่าหลุด
นึกว่าหลุด มาอีกแต้มครับผม โอ้กินดีใช้ได้ โอ้ มาอีกแต้มครับไม่ต้องนับแต้มแล้ววันนี้ <laughs> มันกินบ่อยครับ บ่ายโมง
จะบ่ายโมงแล้ว
ขนาดมีไอ้นั่นยังไม่พออีก
ได้มาอีก แต้มครับผม
power bank ยังไม่พออีก
ไซส์ พอได้ครับ ห่างไปเกือบชั่วโมงครับ <laughs> น้ำลงครับปลาก็เลย ไม่ค่อยกินเดี๋ยวนี้ น่าจะกินสักบ่ายโมงน่าจะมาแล้ว ทิ้งระยะไป ประมาณชั่วโมงครับผม เริ่มมาแล้ว แดดมาแล้วด้วย โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะ
ดีกว่าอยู่
สิบกว่าตัวแล้ว ไม่ใช่น้อย
กินอีกแล้วคันยาวคันยาวกินอีกแล้ว
ฮะ
ลอกดำเนี่ย
โอ้ แต่ว่าเที่ยงก็มาแล้วเนี่ย
อืมอืมกำลังตัก ส่งอีกทีว่ามันรู้
อ่ารู้ ไม่ต้องเหน็บให้ดีนะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวมันหล่น โอ้ยได้แล้ว
ครับผม
โอ้ยได้จังเลย
ที่แกหมานดี
มาอีกแต้มครับติดๆเลยครับ แต้มที่สอง เนี่ยเบ็ดเบ็ดมันเล็กครับ มันจะหลุดพอดีเนี่ย เบ็ดใหญ่หน่อยก็น่าจะแน่น
เบอร์สิบสองเบอร์สิบเอ็ดมาล็อก
อ่าประมาณ
ล็อก ปาก มันก็กินยาก
มาก็มาติดติด
เหยื่อเราตัวแรกยังไม่มาเลย เหยื่อเราจะหมานไหมเนี่ย
มาเรื่อยๆ
วันนี้ก็มีน้ามาตกเป็นเพื่อนครับผม น้าอะไรครับผม
อ่าประจวบครับ
ประจวบครับโอ้ชื่อเหมือนผมเลยเนี่ย
อ๋อชื่อเดียวกันเหรอ
ชื่อเดียวกันเลยครับ ฟ้า เพราะว่าผมชื่อนั่นแล้วยังมีชื่อเหมือนผมอีกเอา นี่ฮะมี น้าอีกคนหนึ่ง ครับผม
อยู่ใช่ไหม
อาจอยู่ครับ น้าคนนี้นี่ครับถ้าใครจะบริการ
อ๋ออันนี้
ซื้อของครับ
อันนี้เจ้าถิ่นเขา
นี่ นี่เลยครับเจ้าถิ่นครับ ลุงอะไรนะครับ
ลุงเปียก
ลุงเปียกนะครับนี่นะครับจะซื้อของซื้อน้ำฮะฝากซื้อได้ครับ นี่ฮะ ลุงเปียกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ สองแต้มติดติด เป็นไงครับ มาแล้วครับ
ปลาหมัน
อ่ามาแล้ว มาแป๊บเดียวครับ สิบนาที ได้แล้วแต้มหนึ่ง
แต่ว่าเหยื่อดีอยู่
ต่อครับผม
เออ
ช่วงบ่ายนะฮะน่าจะกินดีครับผมเหยื่อ ปลา หายไปชั่วโมงหนึ่งครับผมที่ช่วงพอดีน้ำลดพอดีครับน้ำกำลังไหลย้อนกลับ ปลาก็เลย หายไปพักนึง เริ่มมาแล้วครับบ่ายโมง
เดี๋ยวไปตามไม้ง่ายก็ได้
ก็บ่ายกว่านั้น สองชั่วโมง
ผมจะได้แล้วตัวนี้ ตัวยะสี่นิ้ว
มันม้วมเลย
ปลาปลาดุกเข้า
ใช่ไหม
ใกล้แล้ว
ไก่น้อเดี๋ยวนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คันกันหรือเปล่า คันกับคันนี้
ตรงนั้นติดผักตบปลาดุกวะ นี่ขยะ
ปลากระโปงที่ไหนติดถุง มันมากกว่าถุง
ทำไมมันหนัก มีของแถมมาด้วย โอ้
โอ้ยสี่นิ้วห้านิ้ว
ใหญ่เลย
ตัวใหญ่อันนี้ใหญ่ไปเลย อันนี้ห้านิ้ว
มาอีกใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผม สวยๆเลยตัวนี้ครับผม กินไส้เดือนตัวนี้
ได้เรื่อยๆโอ้พอจะถึงห้าโมงเย็นโอ้โห เต็มกระชังเลย
จุบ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 มัน ไม่ไหว โอ้ลงเรื่อยๆเลย
ตอนนี้กินอีกแล้วครับ
ฮะ
ตอนนี้กิน
กินอีกแล้วเหรอ
เออกินดีครับ
ตัวนั้นสามนิ้ว
เอ้า วันนี้ด้วย
เห็นไหมมาอีกแล้วโอ้โหเจ้านี้ถี่จังเลย
มาครับ อีกแต้มครับต่อเนื่อง
สองวันแล้วปลาที่นี่กินดี สองวันแล้ว
ทางนู้นก็กินครับพอดี น้าก็วัดให้ครับ
ผมก็กินนะ
มาแล้วเห็นไหมโอ้ย อืมอีกตัวนะ โอ้ยก็ใหญ่เหมือนกัน
พอดีเหรอ
อ๋อ
พอดีมั้ง
กินกินเหมือนกันเหรอ อ่า
เนี่ยหลุดอยู่นะเออ
โอเคครับ
โอ
ตีล้งไปครับแป๊บเดียวครับมาอีกแต้มครับผม เริ่มกินดีแล้วครับ มาอีกแต้มครับผม
ผมเพิ่งมาเพิ่งได้สองตัว โอ้โห คันผมมันเล็กมันไม่พ้นคัน
อ้าวอีกแล้ว โอ้ นึกว่ามันดึงอะไรพันกัน มาสอง มาสองครับ สังขวาส ตะโกก ว่ามันดึงพันนะ อ้าว นจัวมาอีกตัวแล้วครับ โอ้โหสี่แต้ม
กติกา
<laughs>
ผิดกติกามันกินข้างนอก
เหรอ
กินข้างปาก
อ่า คันเล็กแต่แจ๋วครับ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็หักไปสองคันนะ
หักไปสองคันแล้ว
ไม่ไม่ใช่ว่าปลาปลาจริงหักนะ
ปลาตัวใหญ่ไม่ใช่นะ
ไอ้หัก
<laughs> คามือครับ
หักคามือ เบ็ดกล่อง เดี๋ยวหลอกท่านผู้ชมว่าเบ็ดหักเข้าปาก
ปลาตัวใหญ่ สวาย ตะกกไซโล มาอีกแต้มครับผม กินเรื่อยๆครับช่วงบ่าย น้าเขามาแป๊บเดียวครับสามแต้มแล้ว
เหยื่อเขาดี
<laughs> เหยื่อก็ดีครับ ของน้าจงหกตัว
ครับ
ไอ้น้าจวบ
ครับ
มาครั้งแรกครับชื่อเหมือนกัน
เบ็ด เบ็ดหัก ครับ
<laughs> โอ้นี่หกตัวครับ หกแต้ม
หกแต้มว่าจะเอาทั้งสิบแต้มไม่ได้เลยคิดอย่างเซียน
ครับ ว่าจะได้สิบแต้ม
กางเกงก็ขาดเบ็ดก็หัก
สวัสดีนานาอีกครั้งครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงครับ ปลากินเรื่อยๆครับ ก็ช่วงนี้น้ำ น้ำลดครับ ไหลแรงมากเลยครับผม ตีก็เข้าฝั่งครับ ตอนนี้ผมก็คงจะเลิกก่อนครับ ไม่ไหวแล้วครับ มัน น้ำไหลแรงครับนี่ครับ ช่วงสี่โมงน้ำ น้ำจะไหลแรงมากเลยครับ ไหลไปทางนู้นแล้ว ลงทะเลครับ ตีก็เข้าฝั่งครับ นานาก็มาเรื่อยๆครับผม สี่โมงฮะ ก็มาเรื่อยๆ ผมไม่ไหวแล้วครับ ร้อน แล้วก็ตีมันเข้าฝั่งครับ เสียตะกร้อไปสองสามอันแล้ว ก็ ช่วงนี้ก็กินห่างๆครับ ตั้งแต่บ่ายสามมาก็กินห่างๆครับ จะกินก็ประมาณ สิบโมงครับ สิบโมงถึงเที่ยง กินแล้วมากินอีกที บ่ายโมงกว่าๆฮะ จะกิน กินจัด โอเคครับผม ก็ทิ้งไว้ที่พระรามห้าครับผม แล้วเรามาดูแต้มกันครับผม วันนี้จะหมานหรือเปล่า
ผลงาน
ผลงานผลงาน
เบ็ดเบ็ดก็หัก
โอ้โห
กางเกงก็ขาด
ครับ นี่ครับผม โอ้โห กี่แต้มมันเนี่ย เดี๋ยวนับแต้มดูครับ
อืม
สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ หก แปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก แต้มครับผม
โอ้เกือบเกือบสามสิบอยู่
อันนี้ครับ โอเคครับ ตะโกกทั้งนั้นเลยครับผม ก็ หมายพระรามห้าครับ ตะโกกครับผม
แดดส่อง
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
คงไม่ได้หรอกมั้งผมว่ามัน น้ำมันเที่ยวปานไม่กินแล้ว